เดินต่อ นี่นี่เมื่อก่อนนี่เป็นทางลูกรังธรรมดานะคะข้างๆนี่เขาต่อขยายมา เมื่อก่อนนี่เป็นทางเล็กๆครับพี่น้องตรงเนี้ย เดี๋ยวนี้นี่เขาทำเป็นทางขยายกว้างขึ้นเทปูนกว้างขึ้นแล้วก็มีที่กั้นนะเมื่อก่อนไม่มีที่ราวเหล็กกั้นนะคะ บ้านคนเขาก็ทำจนติดอ่าเขาเรียกอะไร ติดทางทางรถเลยนะพี่น้อง ไม่มีแบบรั้วกั้นแบบบ้านเราห่างจากอ่าถนนนี่เป็น อ่า เป็นเป็นวาเงี้ยไม่มีนะพี่น้องนี่แม่น้ำค่ะ วันนี้ ฝนมันตกสองสามวันติดแล้วเนาะนะ นะคะ น้ำขึ้น น้ำมันขึ้นนะคะ อืม อืมดอกไม้สวยงาม ตามท้องเรื่องสวยมาก ค่ะสวย สวย เดิน